ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Mr. Zymbols นะ ตอนนี้ก็กลับมา State of Decay นะหลังจาก part ที่แล้ว ได้หายไปนาน
Next up's the kitchen. Sam's our unofficial in-house chef, but,
อะไร มึงจะ คุยกับคน
well, there's only so much anybody can do with canned soup and pork rinds.
ดูมันก็เสียงดัง พูดอีนี่
Seriously, though,
นะ
rule number one, all the food stays in here and it stays sealed.
part ที่ แล้วก็ เราหายไปนานเพราะว่า
You wouldn't believe how fast rats get into things otherwise.
ผมมี ปัญหากับ คอมพิวเตอร์นิดหน่อย แล้วก็ มาถึงโบสถ์
We learned that one the hard way.
นะครับมาถึงโบสถ์ตอนนี้เรามาถึงโบสถ์หลังจาก part ที่แล้วเรา หนีจากฝูงซอมบี้ ไม่มีปืนให้กูใช้เลย กระเป๋าก็กากาก แล้วก็ลิลลี่ก็ได้ช่วยเราไว้ แถมถ้าจำได้ก็เอสถูกกัดนะจากไปสำรวจซอมบี้ ไอ้ตอนนี้เอสอยู่ไหนก็ไม่รู้ไปดูหาเอสกัน เอส เอส เอสไปไหน
Sleeping.
Heard about this fever.
นี่ไงเอส
Could be a sign of infection.
นี่ เอสเป็นไงบ้าง
We'll need to get Dr. Hansen. I'll see if I can get him on the radio.
ดรวิลเลียมสวัสดี
Thanks, I
สวัสดี
appreciate the hospitality.
มาคัสแคมเบล
Do not forget to entertain strangers. By so doing,
สวัสดีวอล์ก วิลิลลี่
some have unwittingly entertained idiots.
ให้กูเดินกับลิลลี่เนี่ยนะ
How about that?
ก็รู้ว่ากูไม่ชอบ
I might be an angel.
ผู้หญิงนะเว้ย กูชอบผู้ชายไอ้แซ่ ยังไงต่อลิลลี่ โอเคเดินไป เดินไป ประตูเนี่ยปิดดียัง โอเค ก็ใช้กันได้ โอเค ประตูก็ยังใช้กันได้ดี มึงจะพากูไปไหนเนี่ย ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่ ตู้อะไรเนี่ย มีอะไร ให้กูสำรวจ
I don't want to say this in front of my friend, but fever is a bad.
มั้ง ดู โอเค look for medicine มันให้เราไปหายาให้เอส Lay of the land Lay of the land ให้ไปสำรวจก่อน สำรวจหาเพื่อหายา หาสถานที่ที่หายา ตรงเนี้ย อ๋อ ให้ไปที่จุดจุดนั้นเพื่อมองหาสถานที่ไปหายาอีกที โอเค เดี๋ยวก่อน แล้วเราจะไปคนเดียวเนี่ย มาคัดอะ มาคัดไปไหนอะ มาคัดไม่ไปกับกูเลยไอ้แซ่ มาคัดไปเพื่อนกูหน่อย กูเสียว ด็อกเตอร์อย่าเกะกะ
Hi.
Come with me.
I don't want to.
<laughs> อ่ะ
How you been?
I haven't earned this.
อะไรไม่มีใครมึงไม่เอาใครไปเหรอไม่เอาใครไปจริงๆอะนะ โอเค เรารู้ว่านายโหดอะ ไป เยี่ยม นี่คันนี้ไปละ อะอะไร infestation เอาไปก่อน ไปนี่ก่อนแล้วกันรถคันนี้มันแรงจริง
How'd you all end up at the church anyways?
I don't know. At first it just seemed like the place to go, you know?
โอ้โห หนึ่งฝูงใหญ่ๆ
Then the world went awesome.
หนึ่งฝูงใหญ่ ๆหัว alert หัว alert
Then we started hearing about how bad it was getting. Other people tried to go it alone and ended up,
alert ก็ เลยทีเดียว หยุดให้หยุดบอกให้หยุดเราหยุดไม่อยู่
well, it's not that
Just the six of you?
No.
ไป let's go
There used to be 12 of us.
I think I can get a decent view of you up there.
ขึ้นไปที่เสาดีแท็กเอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่างรวดเร็วดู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 เอ้ยซอมบี้มันปีนบันไดได้ปะวะไม่น่าจะได้หรือว่าได้วะ โอ้โหหนึ่งฝูงใหญ่ๆครับซอมบี้ แข้งตายได้ปะวะ แข้งตายมันหมีนี่วะ มาสูงขนาดนี้ซอมบี้มันยังจะเห็นอีกเหรอวะ ไปได้แล้วเออออกไป เซเว เซเว
I'm there. I'll take a look around.
โอ้
Gotcha.
รถ อีกแล้ว อ๋อนั่นไง
Hey, what's that?
คลินิก
Looks like a vet's office or something.
Abandon Site
Oh yeah, Dr. Gilroy's clinic. What about it?
รถอีกแล้ว
Well, antibiotics for dogs aren't any different than antibiotics for people.
รถ เยอะมาก
And it looks like no one's broken in.
Auto Mechanic อ๋อสถานที่
That's a good idea. Okay,
ล้าง อาชีพ House
sounds like it's worth checking out. Somebody's broadcasting something.
รถ
You folks got any room at the inn?
โอ้ย gun shop เยี่ยม
You might want to go check it out.
ร้านปืนร้านขายปืนร้านขายปืน
I see someplace worth a scavenging hunt.
นั่นเป็นที่ที่เราสมควรจะไปที่แรกเลยนะเพราะว่ามันจะช่วยให้เรามีอาวุธในการต่อสู้
Hey,
กับซอมบี้
I think that place is inhabited.
Vehicle รถเยอะมากเลยนะแถวเนี้ย รถอีกแล้ว เอ้ยเราต้องสำรวจเท่าไหร่วะ เมาส์นี่มันก็จะไวไปไหน ขอปรับเมาส์แป๊บเดท 1.25 โอเค โอเคก็ยังไวอยู่เหมือนเดิม
Those might be survivors.
Construction site warehouse
Mm-hmm.
รถ มี gas station นี่อะไรเนี่ย อะไรก็ โอ้ ไปรษณีย์ที่ทำการไปรษณีย์ เนาะ
God damn, that's a lot of
ซอมบี้เฮิร์ต ฝูงซอมบี้ ไปไหนต่อหมดยัง นี่รถอีกคัน
Mm-hmm.
อือหือ อือหืออือหือน่าจะหมดแล้วครับ นี่อะไร อ๋อ
Looks like that's all there is to see.
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นหมดแล้ว โอเค ลง ลง looking that ass yeah ยังไม่ไปกันอีกเหรอ เอาตูดกระแทกหน้า อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ มันต้องโดนฟันกับบา เฮ้ย มันจะขึ้นไปไหนกัน Counter attack counter attack final blow final blow เราจะเอ๊ะก่อนดิ จะไปไหนก่อน นี่แม่งมองไม่เห็นแม่งมองไม่เห็นแม่งมองไม่เห็น เฮ้ย เตะแล้วฟันหัว ฟันหัว ตายดิเฮ้ย อ๋อ ต้องกดตัว E เว้ย
I'm sending Alan and Sam to meet you at the
ต้องกดตัว ชิปแล้วกดตัว E มันถึงจะฟันหัวแบะ
Gee, thanks.
It was that, or let him stay here
เราจะไปไหนกันก่อน
and keep grumbling about keeping you and Ed out.
อ๋อมันบอกว่าให้เราไปช่วย
Going to.
ผู้รอดชีวิต เดี๋ยว ไปหาแบบแอนติไบโอติก เราไปช่วยผู้รอดชีวิต แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือจุดที่เราต้องไปก่อนที่แรก ใกล้ไปเนี่ย โอเคเด ถอยหลังดิ ถอยหลังดิ อ๋อใกล้แค่นี้เองนี่หว่า โอเค ช่วงล่างดี ช่วงล่างเยี่ยม ให้คุณใช้โชคายาบ้า การขับรถใน Open World นี่มันเป็นอะไรที่ มันมากสายท่านหนึ่งได้กล่าวไว้นะครับ กัน แล้ว หัดทำอะไรที่มันแบบ ล็อกอีก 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 ปิดก่อน
Hey, come here.
คำเหี้ยอะไรล่ะ กูจะปิดประตู เสียงเหมือนมีการ ลุมโทรมกันอยู่ข้างบนนะ หวังว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ กระสุนปืนเหรอ มีกระสุนแต่ไม่มีปืนมันก็เป็นอะไรที่ ไม่น่ารักเอาซะเลยนะ ทำไมมัน ปืนนี่ไงกระสุนของเรา
I don't have enough space for this.
เต็ม เราควรจะทิ้งอะไรดี เฮ้ยกระสุนคาลิเบอร์โอ้มีดาบด้วย
Nice.
0.45แล้วกระสุน .45 จากไหนวะ กระสุนลูกซอง ข้ามไปดิ ข้ามไม่ได้ กล่อง สำรวจสิครับสำรวจสิครับ สำรวจสิครับ จะยืน มันก็แก๊กก็แก๊กเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เดี๋ยวมันมากันโอ้โหลูกระเบิดนี่อะไรเนี่ย Suppressor cut down the gunshot noise มึงจะเคาะประตูทำไม มึงจะเคาะไปจังหวะกันเลยทีเดียวนะ เอาเอ้ยไอ้เหี้ยมายังไงมึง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 มายังไงเอ้า ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยแม่งประทัดไอ้สัตว์กูนึกว่า แครกเกอร์เป็นขนมมาแล้ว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  จอดรถไว้ไหนเนี่ยกูจอดรถไว้ไหนเนี่ยกูจอดรถไว้ไหน หนึ่งฝูงใหญ่ๆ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 ไปแล้ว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 ไปก่อนแล้วเอาไว้วันหลังค่อยมาคุยกันใหม่ แล้วมึงจะติดรถกูมาทำไมเนี่ยฮะ หนึ่งฝูงใหญ่ๆเดี๋ยวไป เอา
So,
ไอ้เหี้ยไม่ได้
thinking about a lot of stuff lately,
แม่ง
something occurred to me.
กูจะ กินกูนึกว่าแครกเกอร์
We don't know squat. Wait,
ไอ้
what? I mean, when it comes to long-term survival. Like, I've got my dad's notebook, and I'm sure some people here have at least worked on a farm.
แม่งกูก็นึก ว่าแครกเกอร์ แม่งเกินไปเป็นประทัด
But if we had reference material, we could do a whole lot more.
มันเลยมึง มันเลยมึงมันเลยมึง
Yeah? Well, since we don't have the internet anymore, I'm thinking we should start assembling a reference library.
อย่า
Books on gardening, electrical engineering, carpentry, anything we can get our hands on.
เราไปช่วย
We gotta start somewhere, right?
ผู้รอดชีวิตที่เหลือก่อน ดีนะรถคันนี้มัน อึดมาก อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไป เอาเฮียเลย แมบถอยหลัง คันนี้หรือเปล่า หลังนี้หรือเปล่า ไป เฮีย เขาบอกว่าการ ช่วยผู้รอดชีวิต
I don't think we're gonna make it much longer on our own. What would you say to us coming to stay with you?
Undead Lab นี่มัน เป็น
Not like a charity case or anything.
นี่ใครเนี่ย
We'll work.
ทรงผมมันอย่างเท่อะ เอเค มีอะไรให้กู มีอะไรให้กูโดมั้ง นี่ไงจุด45ไปให้หมด
That won't work.
เอาไปให้หมด จุดประทัดสั้นเงือบเลยเมื่อกี้ ไปกันยัง
Well?
Give me a few more minutes. Watch my back.
Yeah.
มันบอกว่าขอเวลาแป๊บหนึ่ง มันจะไป
All right. Be ready in a minute.
หา ของเพื่อเตรียมตัวที่จะไปบู๊นะครับ ตอนนี้เรา ก็ได้ พวกมาจอยอีก3คนนะ
Ready to roll.
ประมาณ3คนนี้ก็พร้อมที่เราจะไป หายามาช่วยเอ็ด หายามาช่วยเอ็ดหา ใครเคาะประตู ใครเคาะประตู แกเคาะประตูทำไมฮะแกเคาะประตูทำไม
Can't do that right now.
เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นก็กินยาพารา2เม็ด
That's the kind of shit I like to see.
Ready to move. Let's move.
โอเค let's move ใส่กระสุนนี้ครับ ใส่กระสุนนี้ครับ
Watch the right.
ไม่ทันแล้ว ตอนนี้แล้วก็ ยาร้านยา เฮ้ยต้องพาคนไปส่งก่อนเหรอวะ เอา อย่า ออกไป เดี๋ยวพาคนไปส่งก่อน โอ้แค่นี้ทำไมไม่เดินไปเองวะ ไอ้ซ่าต้องให้กูมารับ
Here we are.
Okay, that's all we need.
เยี่ยมไป ไปดิ โอเค เดี๋ยวก็ไปหายา
That's the kind of shit I like to see.
เยี่ยม ยา เฮ้ยกลับไปที่ร้านปืนก่อน ผมยังไอ้นี่ ยังคิดว่ายังลืมไม่หมดเลยเสือกไปจุดประทัดเล่นแล้วก่อน แม่งมากันเป็นฝูงกันเลยทีเดียว โอ้โห กันชนกูเย็นมาก เหมือนว่าขับรถไป อย่ากลัวครับอย่ากลัวครับ อย่ากลัวครับมันต้องพุ่งชน อุปสรรคมีไว้พุ่งชนอุปสรรคมีไว้พุ่งชน มีรถถึกๆอีกมั้งไหมเนี่ย อันนั้นดูดีนะ อย่า อย่า อย่าอย่า อย่า อย่าโอ้โห ประตูกู ไปแล้ว อะไรอ่ะ ทำไมคะแนนเรา-5วะ งง งง กระสุน ขวานกูเหลืองยังเนี่ย ทิ้งได้ยังวะ
Nice.
เยี่ยม ปิดประตูกัน ไอ้สัตว์ เมื่อกี้เล่นกูเงิบ นี่ยังมี grenade launcher ด้วย เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน ชั้นบนมีอะไรบ้าง นี่อะไร แล้วดนตรีมันจะเร้าใจไปไหนเนี่ย แค่นี้กูก็หลอนพอแล้ว อย่าทำ
We're clear.
Reclear Searching Searching อะไรอะ Ammo Resource Random Box มี Random Box อีกอะ มีอะไรให้กูเสิร์ชอีกบ้างไหม เมื่อกี้อะไร ลงเฮ้ยชื่อ โอ้โหอย่างนี้สิเขาเรียกว่ารถเปิดประทุน ไปที่ร้านยาใช่ป่ะ แท็กซี่ ออโต้
Do me a favor and don't come driving up like a dumbass.
โมเดิร์นปิก อัพ
What Alan's trying to say is cars make noise. Said like noise.
นี่ ไงรถนี่
Plus, they don't exactly go on trees, and we only got so much fuel to keep running. So we gotta be careful about when we use it.
จะมีอะไรให้กูรื้อบ้าง แต่ที่แน่แล้ว ปิกอัพที่จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะทนกว่าไอ้รถเก๋งคันนี้นะครับ เพราะว่าเราเอาปิกอัพคันนั้นไปดีกว่า ดูเหมือนว่า จะไม่มีอะไรให้เรารื้อ
We're clear.
โอเค เอาคันนี้ไปดีกว่า ไป เสาไฟเราต้องชนซะหน่อยเพื่อเป็นการเจิมเป็นสิริมงคลนะ ใช่เหรอให้รถบ้านเยี่ยม นี่แหละ
What did I say?
เอ้า
No cars.
แล้วมึงสองคนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
About time you showed up. Let's get this show on the road.
ต้องกู มาคนเดียวนะ
You're the newbie, so you get a bust in on
ไอ้แซ่
The door will make less noise.
แทนที่จะออกมาช่วย บ้างอะไรบ้าง
Or, hey, you could do it like a total fucking idiot.
ปล่อยให้กู บู๊อยู่คน เดียว
Up to you.
Just get us inside.
ปะ แล้วชวนกูเข้า
Take this. Gonna need it.
อะไรวะ มึงให้อะไรกูวะ ฮะ เมื่อกี้มึงให้อะไรกูวะ เฮ้ยกูอยากรู้นะเว้ยเฮ้ยแล้วกูแม่งกระเป๋ากูก็ไม่พออ่ะ มึงให้อะไรกูวะ เอ้าแล้วกูแดกยาทำไมเนี่ย เมื่อกี้มึงให้อะไรกูวะ เปิดไม่ออกกระแทก
Zombie, on our right. All right, hop to it. Let's get this done and get the hell out.
มาให้เราป้องกัน
Try to keep the zombies outside, huh?
And who the hell put you in charge?
ปิดประตู
How about years of experience on the beat, huh? How's that grab you?
ปิดประตู
I didn't realize the Department of Fish and Wildlife had this beat.
หาของให้พอ เลย เดี๋ยวกูสร้าง
Laugh if you want.
ป้อม ปราการ ฮะ
I'm still the only law enforcement officer on duty in this town.
มึงทำไม่ได้ดอก เดี๋ยวกู ทวงไว้ได้มึงหาของ
Yeah, but if we gotta deal with any zombie trout,
มึงจะคุย กันทำไมเด็ก
you'll be the first motherfucker I call.
หาของสิครับ
Goddamn motherfucking piece of shit.
What's wrong?
Hole in my fucking rucksack!
So tape it shut and keep loading.
They're inside!
เข้ามาแล้ว ไม่คาตานะคาตานะ ทีบทีบแล้วก็ ฟันหัว หัวหัวนี่ แครี่ก็อย่างนี้แหละ แครี่ก็อย่างนี้แหละเอ้ายังไม่หมด เฮ้ยมึงอย่าลัดมึงให้ อย่าลัดดิกูแครี่นะ เว้ย
I got nothing left.
มันเป็นตัวแท้งอ่ะแค่เอาแอซิดก็พอแล้ว มีอะไรให้กูหาปะ
Sounds like I've got company.
มาอีกอะมาอีกอะ ถีบถีบแล้วก็ หัวขาดหัวขาด มาอีกแล้วสัตว์มาอีกแล้วสัตว์ มาอีกแล้วสัตว์
That's it. Let's ditch this bitch and go home.
มีกระเป๋าให้กูบ้างไหมเนี่ย แล้วกูจะทิ้งอะไรดีเนี่ย โอ้โหมากันใหญ่ ไม่เห็นกูหรอก มึงหัดช่วยซับกันหน่อย ซับบ้างอะไรบ้าง อ้าวมีเหี้ยอะไรเลย ใครเข้ามาอีกแล้ว มันเข้า มาทางไหน
Let's hoof it. Stay low, stay quiet. Bad enough we gotta make this a charity run. Let's not waste all our damn ammo on the booth.
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย กลับไปช่วยเอสใช่ไหมเนี่ย โอเค Let's go Let's go รถกูไปจอดอยู่ไหนเนี่ย รถกูไปจอดอะไรไกลขนาดนั้นเนี่ย
Try to keep out of the line of sight. Zeds will come check out just about anything louder.
What did I say? No cars.
Hey, dipshit. I'm trying to be sneaky here.
No car.
Might as well just ring the... That's
What the fuck is no car?
Come on.
ทำไมต้อง no car ล่ะ
Try to listen this time. Go forward on the hill.
นี่เดี๋ยวกูจะทำให้ดูไหม no car ทำกันไง ฮะ เมาส์มันก็เร็วไปไหนเมาส์มันก็เร็วไปไหน no car ก็ no car อาจจะเป็นคนที่ขี้เมารถก็ได้นะมันเลยไม่ชอบนั่งรถ
Heads up. We got zombies coming in.
ถีบถีบถีบ ถีบแล้วก็ จะลาทำไมเนี่ย จะลาทำไมจะลาทำไม เป็นกระสุน แถวนี้มันน่าจะมีอะไรบ้างนะ นู่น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  เฮ้ยถอยสิ เสียง มันดูเหมือนจะเป็นสิ่งก่อสร้างมากกว่านะตรงเนี้ยอย่าเรียกเสียงดังนะครับ อะไรอ่ะ Construction Material แล้วที่ปลาย เหมือนว่ามันจะทนนะ เอาอะไรทิ้งดีวะ ระเบิดไฟเนี่ยนี่ซะ นี่ครับ
Nice.
ก็ โนคาโนคูแล้วคันนั้นแม่งแจ่มอ่ะ แล้วคันนั้นแม่งแจ่มอ่ะแจ่มมากอ่ะ นี่แล้วก็ ต้อง ค่อยๆเดินนะตามที่ไอเนี่ยไออารันมันบอกว่าโนคา ผมปืนนี่ก็
What's up? We got zombies coming in.
แบบ เล็งยากไปไหนเนี่ย ดีนะเรามีไอ้นี่ ไอ้ที่เก็บเสียงนะที่เราได้มาจาก
Motherfucker, this piece of shit rucksack's coming apart at the seams. At this rate, I'm gonna lose half this shit before we get home.
I'll go find us a ride.
นี่มันอะไรเนี่ยร้านอาหาร
No, goddammit! Cars are too dangerous. Just leave it.
Kiss my ass, Alan. I really need the expense.
Fuck you.
ไอ้คนบอกว่าอยาก ได้
Get your ass back here, Alan. Alan! God damn it!
อะไรแม่งไป ละ
Come on, let's find a ride and get the shit home.
อะไรแม่งวิ่งไปละ ฟู้ด อะไรมันวิ่งไปละ แต่ว่า อีกคนบอกอยากได้รถอีกคนบอกกูไม่อยาก ได้
Zombies on our right.
ซึ่งเราก็ไม่รู้เราเชื่อใครดีนะ อะไรบอกรถแบบแม่งอันตรายนี่บอกแต่การเดินอย่างนี้มันอันตรายกว่ามันช้าด้วย เรานั่งรถแบบผ่านเนี่ย มันถึงไปแล้ว
Cover me!
เปิดไฟ อุ๊ ปิดไฟ ขึ้นดีครับ แล้วอารันอะ
So, Alan.
อารันไปไหนอะ
Yes.
เยอะ
He's a shithead, but look on the bright side. He's only about half as stupid as he looks. Plus, he's not half bad in a fight.
มันก็ช่วยทำมาหากิน ตายเรียบร้อย ฮะ อารันนะ
Thanks for the ride. Take it from here.
รถแม่งแบบ รถแม่งแบบเย็นสัตว์อะ Go go go
We got your cyclophosphamide.
อะอะไรกลับมาได้ ด้วย
I didn't see any yet.
อือหือ
Hey, you said we were getting antibiotics for Ed.
Relax.
Relax
Got those too.
What the hell is going on here? Okay, look.
ตอนนี้ก็
I've got this condition.
เราก็ไปได้ยาแล้วก็กลับมา
It's chronic.
ช่วยเอ็ดนะครับ
Cure. Without
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Didn't see anybody in service last
part หน้า ก็ขอให้ติดตามชมกัน ช่วย กันกดไลค์
Nobody goes casting because the rest of us are too busy trying to stay alive.
กด Subscribe กดแชร์กันด้วย นะ ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย